ฟันฟันกรามครับ ข้างบนสองซี่ปวดปวดจนนึกว่า ไม่สามารถที่จะทนได้แล้วก็เลยต้องตัดสินใจถอน ชื่อปวันคุสิตาครับ มีปัญหาฟันฟันกรามครับ ข้างบนสองซี่ คือ มันรู้สึกปวดฮะ ก็เลยต้อง ตัดสินใจมาหาคุณหมอคุณหมอก็ ถอนฮะถอนแล้วก็ทั้งสองฟันข้างบนนี่ก็ได้ตัดสินใจทำรากเทียม ก็มีเพื่อนคนหนึ่งฮะที่ แนะนำมาฮะเพื่อนก็ใช้บริการที่ Dental Image เหมือนกันฮะเขาก็ทำฝังรากเทียมเหมือนกันฮะก็เลย ตัดสินใจมาปรึกษาคุณหมอที่นี่ฮะ ก็มาใช้บริการที่นี่ก็ ทางคุณหมอก็เอาใจใส่ฮะ ดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นการใส่รากเทียมที่ คิดว่าดีดีที่สุดฮะอันนี้ฮะ อันที่หนึ่งก็คือความความมั่นใจฮะ ความมั่นใจแล้วก็วัสดุที่ใช้ รวมทั้งราคาด้วย ก็เลยตัดสินใจใส่ รากเทียม ข้างบนสอง สองซี่นะฮะ แล้วเมื่อประมาณสองเดือนก่อนเนี่ยฮะก็ตัดสินใจใส่ข้างข้างล่างฮะฟันฟันล่างอีกสองซี่เหมือนกัน อันนี้เป็น รวมทั้งหมดสี่ซี่ละฮะ เคี้ยวได้ดีฮะข้างบนฮะเคี้ยวได้ดีเดี๋ยว ได้ทั้งสองข้างฮะ ก็ เท่าที่เท่าที่ใส่มาก็เกือบสองปีแล้วฮะเกือบสองสามปีแล้วฮะ ก็คิดว่าใช้ได้ดีฮะใช้ได้ดีทั้งสองแต่ว่าฟันหน้าข้างล่างนี่เป็นเพิ่งจะใส่เพิ่งจะใส่เมื่อประมาณสักสามเดือนที่แล้ว ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันฮะอันนี้คุณหมอดีฮะ ทั้งสอง ท่านนะฮะที่ดูแลคือทั้งคนที่ฝังรากนะฮะฝังรากเทียมนะฮะ กับคุณหมอ ที่ทำใส่ฟันนะฮะอันนี้ก็ทั้งสองท่านก็บริการได้ดีฮะ ก็ดีแล้วฮะอัน Dental Image จริงๆแล้วก็มีหลายสาขานะครับเพราะงั้นสำหรับคนอื่นที่สนใจบริการรากเทียมนะฮะผมว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นที่ทางเลือกอีก อีกที่หนึ่งนะฮะที่ บริการที่ดีราคาสมเหตุสมผลนะฮะราคา พอสู้ได้ แล้วก็ มีการติดตามที่ดีฮะ